สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้นะคะ เก๋มาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปงานวันเกิดหนุ่มโจนะคะ ก็เลยสิมาลอกคราบนะคะ ลอกคราบอาบน้ำ <laughs> ออกจากบ้านแพงประมาณตี 3 ครึ่งค่ะพี่น้อง มาฮอดพี้ตี 5 มาฮอดพี้ตี 5 นะคะ แล่นรถชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งซะไป ชั่วโมงกว่าๆ ค่ะ ฮอดพี้ตี 5 กว่านะคะ อันนี้ก็ขอบคุณหน้าผมน้องตั๊กกี้นะคะ น้องตั๊กกี้ เงาเสียงคุณแม่เย็นนะคะ ก็แต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3 พี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งหน้าเก๋ตั้งแต่บ่าย 3 จนว่านี่ 6 โมงกว่าแล้ว หน้าเหยอบ่ <laughs> ก็แปลกใจเด้อค่ะพี่น้อง ไปฮอด เขาเจ้าจำเก๋บ่ได้อีหลีหรือเขาเจ้าแกล้ง อีหลีเด้ ตั้งแต่อันช้างนั่น ไอ้ช้างน่ะ ก็จำบ่ได้แหม นาง เชื่อบ่ เก๋เข้าไปทักนางทีแรก นางเซยเด้ นางเซย ก็หวัดดี หวัดดีก็หวัดดีตอบธรรมดา แต่ว่านางฟังเสียง เพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะ เสียงดนตรีมันกลบ มันบ่ได้ยินเสียงนั่นนะ บัดนี้นางก็เลยว่า อ๋อ จำได้แล้วพี่เก๋ พะนะ <laughs> โอ้ หัวล้านหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผม ผมหล่นผมขาด ซี้แหล้ว คันเขียว คันดึงบ่ออกก็ดึงออกเลยเด้ ขาดไปหมด ผมน่ะ ก็อบอุ่นค่ะพี่น้อง กลับไปรอบนี้ก็ทุกคนก็ต้อนรับดีอยู่ ทักทายนะคะ ทักทายต้อนรับดีนะคะ น้องๆ น่ารักทุกคนเลย น้องๆ แดนเซอร์ แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ บ่ได้ถ่ายรูปนำแม่สุภาพกับหนุ่มโจเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นคุยธุระก็เลยบ่เข้าไปหาเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่มาหลายมื้อนี้ งานวันเกิดนางเนาะ ก็ เก็บหัว มื้อนี้ก็น้องยูกิก็ไปค่ะ น้องยูกิกับนกพงศกรนะคะ ก็พากันไปร่วมอวยพรวันเกิดนะคะ สำหรับทีมงานเสียงวิหคนะคะ เก็บหัว หัวแต่สระผมมื้อนี้พร้อมเดะนี่ หลายคนก็ได้ซื้อบัตรเข้าเบิ่งเนาะค่ะ บางคนก็บ่ได้ซื้อบัตรนะคะ เก๋ก็สิเอาเบื้องหลังมาลงให้เบิ่ง เพราะอิหยัง มัน เขาเจ้าเปิดเพลงของลิขสิทธิ์มันเข้า ก็เลยเปิด ก็เลยต้องตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเอาเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ยีคักยีแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู พี่น้องว่าหนังยางจักเส้นเอา ยางจักเส้นเอาพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ แล้วก็ยีผมเหนียว คิดว่าเอาจั่งใดเอา อันนี้คือหน้าแต่งนะคะ พี่น้องสังเกตหน้าแต่ง เดี๋ยวเก๋สิลอกคราบออกให้เบิ่ง เจ๊นางแต่งหน้าสวย หน้าโทนเจ้าสาวเลยนะคะ หน้าโทนเจ้าสาว นี่เราก็จะมาถอดบิ๊กอายนะคะ พวกครูสอนเต้นก็ม่วนอยู่หน้าฮ้าน แต่ว่าเก๋ลอยหนีมาพี่น้อง บ่ได้บอกไผเลย เพราะว่าถ้าไปบอกก็บ่ได้มาง่ายจั่งซี้แหม ก็ขอโทษนะคะที่บ่ได้บอก บ่ได้สั่ง บ่ได้ลา แต่ว่าก็เฟซบอกอยู่ว่ากลับก่อนเด้อ ประมาณนี้นะคะ แม่สุภาพเก๋ก็บ่ได้ไปบอก หนุ่มโจก็บ่ได้ไปบอก ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้บอก ป๋าอำนาจก็บ่ได้บอกค่ะ อันล่าสุดนี่นั่งกินนั่นกับอันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะค่ะ กับเสี่ยวเพิ่น ก็นั่งกินอยู่หลังบ้าน อันนี้หนุ่มโจเพิ่นก็คุยกันกับผู้ใหญ่อยู่ในบ้านอยู่ ก็เลยบ่ได้บอก ก็เลยออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวสิคร่าวๆให้เบิ่ง <laughs> สิล้างหน้าให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หน้าสด ก่อนอื่นก็ถอดบิ๊กอายก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าบ่ใส่มันจะแสงหน้าเวทีค่ะพี่น้อง มันหลาย มันสิเฮ็ดให้เราเห็นแดดจั่งซี้ เราสิหงิวตาจั่งซี้แหม พี่น้องสังเกตเด้อ หมอลำนี่สิมักหงิวตาจั่งซี้ล่ะ ยามเว้านำคนถ้าบ่ใส่บิ๊กอาย เดี๋ยวเรารวบผมไว้ก่อน โอ้ กระดาษเปียกก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง กระดาษเปียกก็บ่ได้ซื้อ นะคะ กระดาษเปียกจวดเลยค่ะ นางแต่งหน้าบางมากเลย คือบ่ พี่น้องคิดเบิ่ง ตั้งแต่บ่าย 3 น่ะ แล้วเครื่องสำอางไม่ได้เอาไปด้วยนะ เทื่อเดียวเลยค่ะ บ่ได้ตบบ่หยังเลย นี่ค่ะ คือหน้าครึ่งหนึ่งนะคะที่เช็ด นี่คือเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือหน้าล้างแล้วค่ะ หน้าล้างเนาะ หมดไปสองแผ่นนะคะ หมดไปสองแผ่นค่ะพี่น้อง นี่ประมาณเครื่องสำอางที่แต่งมานะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะขอตัวไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ค่ะพี่น้องล้างหน้านะคะ เคสนี่นะคะคลิปนี้ก็เอามาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเก๋ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจเก๋ทุกๆคลิปนะคะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ว่าสิเป็นพี่เบนนะคะ แล้วก็ป๋าสุวิทย์แล้วก็เสี่ยนุกูลนะคะ แล้วก็ท่านรองแล้วก็พี่สีทองนะคะ ที่โอนมาลัยออนไลน์ให้มื้อนี้เฮ็ดมาลัยบ่ทันค่ะก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเอาใส่งานหน้าก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆแล้วก็ขอบคุณพี่อิหยังก่อนเนาะ พี่อิหยังก่อนที่เพิ่นเลาโอนเงินมาให้นะคะ ที่เก๋จำบ่ได้แต่ว่ามันชื่ออดิศักดิ์อิหยังนี่ล่ะเพิ่นใช้ชื่อนี้นะคะก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย